สถาน,นีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97.0 MHz ทุวกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา19.30นาทีถึง20.00นาพบกับพญาไม้พเด็จภูรีปฏิพานและบุญกรมดงบังสถานในรายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าวกับพญาไม้ทางสถานีข่าวคุณภาพ FM 97.0 MHz เราอยากขออะไรให้กับประเทศไทยขอให้ประเทศมั่งคั่งขอให้เราพัฒนาไม่น้อยหน้าประเทศอื่นขอให้คนมีคุณภาพขอให้เราอยู่ดีมีสุขสิ่งที่ขอเป็นจริงได้เธอเริ่มต้นด้วยการลงมือทำโรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาศิริเมทีโดยกลุ่มปะตะทก้าวแรกของการเปลี่ยนประเทศให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีสร้างนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์เพื่อรับใช้ชาติ ะโกนสุดเสียงว่ายูเรก้ามาทดลองเรื่องพลังงานผ่านการวาดการ์ตูนกับเราพ t T Com i c c o ิ t e s t ปี5พลังงานท้าทดลองการประกวดวาดการ์ตูนที่บิกบึกบึนมโหรารรวมนักวาดการ์ตูนไว้มากที่สุดตูมตาด้วยรางวัลมูลค่ากว่า4 0 0แสนบาทพร้อมโอกาสโชว์ผลงานในนิตยสารอเดตตลอด1ปีเต็มเพราะพลังงานต้องทดลองไม่ใช่แค่ทดแทนคลิก facebook.com/pttcomic วันนี้ถึงส1ิสิงหาคมนี้ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายการ เสาอาทิต์สกิดข่าวก็มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะได้พบกับคุณประเด็จผู้ริปฏิพานและผมบุญกรมดงบางสถานนะครับในรายการเสาอาทิตยิสกิดข,ข่าวนะครับซึ่งออกอากาศทางคลื่น97เมกะเฮิร์์นะครับสถานีวิทยกุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์นะครับสําหรับวันนี้นะครับท่านผู้ฟังเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับทางการณีที่ทางรัเสเซียนะครับก็ได้มีคําเตือน มาถึงประเทศไทยนะครับให้ระมัดระวังหรือให้มีการตรวจสอบกรณีที่มีข่าวว่าชาวชีเรียสิบกว่าคนนะครับซึ่งมีความสัมพันธ์กับกลุ่มไอเอสนะครับเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับท่านผู้ฟังครับซึ่งเราจะมาพูดคุยกับคุณประเด็จว่าในกรณีอย่างนี้นะครับประเทศไทยควรจะมีการเตรียมการยังไงนะครับเพื่อป้องกันปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับคุณประเดชครับ ครับผมครับวันนี้รายการเสาอาทิตย์สศษกิจข่าวก็มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับคุณเป็ครับครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหลายประเด็นหลายเรื่องนะครับคุณเป็ครับที่กําลังเป็นข่าวฮอตแล้วก็แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่นะครับเรื่องแรกนะครับคงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่มีคําเตือนนะครับ ก็คือคำเตือนจากรัเสเซียนะครับคุณผู้ชครับที่มีข่าวมาว่าได้มีหนังสือไปที่สภาความมันออ่นคงแห่งชาตินะครับ,รบแจ้งเตือนบอกว่าตอนนี้มีชาวีเรียรประมาณสิบกว่าคนนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่ม IS นะครับในเดินทางเข้ามาประเทศไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตำรวจสันติบาลนะครับก็ได้ออกมาถแถลงนะครับ ก็มีการตรวจเข้มอยู่เรื่องนี้นะครับในประเด็นนี้คิดว่ามันมีความเป็นไปได้แค่ไหนครับคุณประเรีนครับแล้วก็ในสถานการณ์ขนาดนี้กลุ่มชาวจีเรียที่ว่าเกี่ยวข้องกับไอเอสนะครับจะเดินทางเข้ามาประเทศไทยเด่มันเป็นไปได้ไหมเออเป็นไปได้ครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นที่ที่พวกคนตะวันออกกลางหรือพวกในทวีปออฟริกาตอนเหนือเนี่ยนะที่เข้ามาพักผ่อน ในบ้านเราเนี่ยนานมากแล้วนะฮะเราอาจจะนับไปดูว่าตั้งแต่เรามีนานาใต้เนี่ยนะที่นานาใต้เนี่ยจะเป็นนที่อยู่ของพว้วที่มาจากทางตะวันออกกลางครับจานวนมากแล้วแล้วก็ผมว่าเขาเข้ามาบ้านเราในยี่สิบสามสิบปีแล้วครับตีเรียีเรียเลยบบานนอนอะไรเนี่ยนะฮะเอเพราะว่ามันเป็นที่ที่เขามาทำหากินได้ เข้ามาเต้นเข้ามาจับตัวบางคนก็ามาเปิดร้านนะถ้าคุณไปแถวนาน,ะนาใต้คุณจะเห็นว่าเขาจะมีร้านมีบาร์นะมีบาร์แขกแล้วก็มีคนต่างคนและเปินเข้ามามาเต้นระบำนะเหมือนที่เราดูในหนังหรือว่าเราไปประเทศเขาเราก็จะเห็นเขาก็จะมีการเอาวัฒนธรรมของเขาเนี่ยมามามาฉายดูกันเองนะรหรือมา ม้กระทั่งอินเดียนะอินเดียก็ยังมามีสองสองคนก็มามาเต้นระบำบนะเป,นเป็นอินเดียแล้วก็มีห้องเป็นสัตูเลยเข้าไปคนก็เข้าไปนั่งดูพวกคนอินเดียที่อยู่ในเมืองไทยก็จะไปนั่งด้วยอย่างที่แอมบัสเตอร์นะโรงแรมแอมบัสเตอร์สุขุมวิทนี่นะก็จะมีทั้งร้านอาหารเป็นอาหารแขกอินเดียแท้ๆเลยนะทำมาจากเ ใช้กช้มันใช้ใช้วัตถุดิบจากประเทศปากีสถานอินเดียอะไรเนี่ยประกอบกันอร่อยนะน่าน่าน่าลองกินก็จะมีห้องศัสนาการเป็นเป็นบาร์เนะเข้าไปนั่งดูแบบคแบบเราดูหนังเะฮะแต่เป็นการเป็นการกระดงแล้วก็เปิดเพลงแล้วก็เขาออกมาไล่ลํำกันเสรนไปเนี่ยก็มีทั่วไปเพื่อนผมที่เป็นซีเรีย ก็มีนะครับเข,เขามาอยู่ตั้งยี่สิบสามสิบปีแล้วมีอ่าเขาก็มาอยู่ตั้งแต่อายุสามสิบนี่เขาจะเจ็ดสิบไปแล้วก็มีครับเพราะฉะนั้นเรื่องของที่ประเทศเราเนี่ยเป็นเป็นศูนย์กลางของการย้าวไปของคนต่างประเทศเนี่ยเนี่ยมันเป็นเรื่องเลี่ยงนี้มานานแล้วนะแล้วก็การเข้า,เข,าเข้าออกออกมก็เป็นปกตินะครับ ตอนนี้ส่วนที่รัเสเซียเ็าเตือนมาในขณะที่มันที่เรื่องวีลาวมันก็เป็นเรื่องดีนะครับที่เขาเขาเขาแจ้งมาครับมันก็เป็นไปได้ที่ว่าฝรั่งคนฝรั่งวันนี้เขามีปัญหากับคนฝรั่งเศสมีปัญหากับคนอังกฤษค,คนอเมริกันนะฮะออสเตรเลียเขาอาจจะเข้ามาเพื่อจะออตอบโต้หรือใช้วิธีการที่เป็นอ,อ,อันตราย กลับไปชื่อเสียง<ม>ของประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ย <ทะ S 2> มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องต่อระงหวังแล้วนะฮ<ท>ะแต่ในในในความรู้สึกเมื่อกิ้ของผมเนี่ยเอ,อพวกเขาเองเี่ยก็มีที่อยู่ที่ไปไม่มากนะฮ<ท>ะอย่างประเทศในในกลุ่มประเทศยุโรปอเมริกาเนี่ยพวกเขาจะเข้าไปถ้าจะไม่ได้เลยเพราะฉ<ท>ะนั้นการที่จะต้องเซฟที่ไว้สักแห่งหนึ่งไว้สําหรับการพบปะต่างๆหรือว่าการเอ อะไรต่ออะไรเนี่ยผมว่าเขาก็ต้องคิดเหมือนกันนะว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่พวกเขาเข้ามาได้อยู่สบายแต่เขาไปก่อการร้ายเขาเขาเป็นเขาเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะกลายเป็นนักท่องเที่ยวก็เขาอยู่ได้ไม,ไม่ไม่มีปัญหาและก็เพียงแต่เข้ามากรอหลบได้หลบคว้าหน่อยก็แบบหนังเจ็บบอนหนังสายรับะฮะ ุณเข้ามาคุณก็หลบๆกันหน่อยอนนะไรแบบนตามไปล้ลาตามมานั่งดูแล,ใค,แลใครเไป,ไป็นอะไรไปแต่ว่ามาก่อการร้ายแต่ยยิกระทำกับเราที่เราประสองค์่เนี่ยไอ้ยางนี้ไม่ถูกต้องเนะี่ยแล้วเราเองก็ไปลเลยโงงๆขนาดที่จะไล่จับไอ้พวกเขาไม่ได้แต่ถ้าเราเกิดสตดซิกจริงๆเราเกิดรุ่ยกับเขาจริงๆนะเราเกิดป้องกันเขาจริงพวกเขาเก็คือคนเดือดร้อนอาจจะทำให้เราได้สักครั้งหนงึ่งมืมสักฝนหนึง่ง จากนั้นไปพวกเขาเองก็คือคนเดือดร้อนที่จะต้องเข Trans ้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทยไม่ได้ค,คนดีๆของประเทศเขาก็จะเดือดร้อนพวกเขาเองก็เดือดร้อนครับผมเชื่อว่าเมื่อเขาเตือนมาก็ต้องระวังนะแ่วลาถามว่าความรู้สึกจริงๆว่าพวกพวกพวกคนเหล่านั้นเนี่ยจะทําให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยปล้ันในการที่มาสร้างเหตุการณ์ร้ายในเมืองไทยเนี่ยเพราะว่าพวกเขาก็ตรองคิดเหมือนกันครับคือ คือข่าวนี้มองได้หลายมุม,มนะครับคุณเบลครับ,ค,รบคือพอข่าวออกไปนะครับทางเจ้าที่ของรัฐอาจจะมองว่าเอเรื่องนี้เป็นการสร้างยิ่งจะทําให้ประชาชนตื่นตระหนกนะครับแล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องท่องเที่ยวต่อแหลนะครับในอีกมุมหนึ่งก็กบอกว่าเนี่ยก็เป็นคําเตือนที่ดีนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราควรจะทํำยังไงในการป้องกันนะครับ ครับมันก็อมองได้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 สองสามวนะครับมันก็มันก็แล้วแต่จะมองกันนะสองสองคนจนตามช่องนะฮะมันก็คนนึงก็เห็นในคนคนนึงก็เห็นของตกับตกไม่ดีแล้วก็นะฮะก็อย่างมาเลเขาจะได้ประโยชน์เลยเขาก็บอกว่าเฮ้ยคนมาเลฮะอย่ามาเที่ยวเมืองไทยนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องราวมันจะมีระเบิดเกิดขึ้นอะไรต่อะไรเขาก็เข้ามาเตือนะัะเราก็มีหน้าที่ต้องระวังอยู่แล้วฮะเพเรา มีหน้าที่โลกมกันกำลังวุ่นวายขนาดนี้โลกมันร้อนแลร้ลอ,ง,อง,งขนาดนี้ถ้าเราจะไม่ระมัดระวังกันเลยก็ไม่ใช่เราก็ต้องระมัดระวัง mm hmm. ยิ่งประเทศไทยตอนนี้ก็มีเรื่องราวที่จะทําให้เกิดการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายต่างๆหลายพวกนี่ที่จะต้องออดิสเครดิตกันแล้วก็ทําลายความเชื่อถือกันเนี่ยัต้องมีฮะมันต้องมี mm hmm. รัฐบาลเป็นรัฐบาลเฉพาะการเฉพาะกิจแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่านี่มันไม่ใช่ภาวะปกติ การเมืองปกตินะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องรัฐบางก็ทำง,งานหนักกว่าคนอื่นหน่อยเหนื่อยกว่าคนอื่นหน่อยขณะเดียวกันเนี่ยฝ่ายค่าการซึ่งซึ่งก็คุ้นเคยกับระบบะการเมืองแบบหลายหลายรูปแบบ,บก็อาจจะมีความรู้สึกบางอย่างขึ้นมาอีกก็ต้องดูแลกันไปฮะเพราะรว่าความถ้ามันเกิดเรื่องร้ายขึ้นมาที่ไม่ดีมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ เออทาให้เรากระทบกระเทือนแล้ววันนี้ไม่ใช่มีแค่นี้เรื่องเดียวแหละเรื่องการเอ่อการทำมาหากินที่มันปืดอเครื่องไปทั้งโลกเนี่ยนะับมันก็ทําให้เราเกิดไอ้การการท่องเที่ยวเนี่ยมันลดลงอยู่แล้วแล้วก็ในประเทศแต่ละประเทศเขาก็มีเรื่องเดือดร้อนของเขาเองครัไอการจะมาเมืองไทยมาเที่ยวเมืองไทยมันก็ไม่ได้สนุกอย่างเก่าไม่ได้กสนุกอย่างเก่าวันนี้เออจานวนนักท่องเที่ยว ในที่อื่นมันก็รบลงหมดนะครับครับครับที่นี่มันมีเรื่องเนี่ยนะครับคุณประเด็ดครับทางทางไงทางเจ้าที่ต่างหัวหน้าหัวหน้าตำรวจฝ่ายต่อต้านการก่อการร้ายในมาเลเซียนะครับเขาก็มา เปิดประเด็นก็คือออกมาเตือนนะครับก็คือมันม,มีกลุ่มติดอาวุธใน,ในมาเลเซียนะครับกาลังจะร่วมมือกับกลุ่มก่อการร้ายในอินโดนีเซียในฟิลิปปินส์นะครับตั้งเป็นสาขาย่อย i อในภูมิภาคอาเซียนนะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าหากทั้งสองสามกลุ่มรวมกันได้นะครับตั้งเป็นสาขาย่อย i อในอาเซียนจริงนะครับ ขามองอย่างนี้บอกว่าอาจจะทําให้ในผู้ภาคอาเซียนนี่นะครับเผชิญกับการก่อ,อก,การร้ายรุนแรงมากขึ้นนะครับทีนี้ไทยมันก็อยู่เป็นสมาชิกอาเซียนนะครับมันจะมีปัญหา,ากับไทยไหมท,ทั้งๆที่ในประเทศไทยก็ไม่มีกลุ่มก่อ,อก,การร้ายอะไรรุนแรงมากก็เราก็ต้องดูนะครับว่าการก่อ,อก,การร้ายเนี่ยมันม,ม,นมีมันมีหลายรูปแบบนะร,รูปแบบหนึ่งก็คือการส่อการร้ายเพื่อย,ยึดครองแผ่นดินสถาปนาหลักใหม่ครับนะ การก่อการร้ายเพื่อจะสร้างไอ้ทธิพลให้กับกลุ่มพรอองเพื่อจะเรียกร้องเพื่อให้เกิดค่ามีการสนุนจากกองเงินทุนต่างประเทศเออใช่ครับนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึง่งการก่อการร้ายเพื่อสร้างอิทธิพลส่วนตัวในการเก็บค่าคุ้มครองดูแลครับก็อีกเรื่องหนึง่งการก่อการร้ายเพราะมีจิตวิญญาณที่จะเป็นที่จะเ,จะเผยแพร่รับฟิกหรือไม่พอใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นการต่อต้าน นะฮะความสิ่งที่ตียองไม่ชอบมาพระไม่ชอบในความรู้สึกก็นั่นส่วนหนึ่งนะเพราะการจากของการไลน์ไม่ได้มีรูปแบบที่มันจะเพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นยังไงในเพียงแต่ว่าเราก็ต้องหาสาเหตุให้พบว่าแต่ละคนที่เข้ามาทํากิจกรรมต่างๆหรือเข้ามาแต่ตรงบุคคลที่เข้ามาเนี่ยมีพื้นฐานของเรื่องราวแบบไหนนะครับก็ต้องมาดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเห็นว่าขนาเนี้ย รัสเซียเองเนี่ยเขาบอกพวกไอไอเอสเนีย่ยไอซิดเนี่ยนะฮะเ,เข้าไปยึดเมืองน้ำมันในเขตปกครองของเรีเรียแล้วก็เอาน้ำมันเหล่านี้ออกมาจำหน่ายเป็นน้ำมันเถื่อนในโลกนะฮะแล้วลูกคา้าสำคัญก็คือตรุรกีซึ่เป็นคู้กรณีที่ยิงเครื่องยิงกับเครื่องบินกับรัสเซียตกเลยนะ,ะก็รัสเซียก็กล่าวหาว่าเงินจำนวนนี้ละห่าง หลายหลายหมื่นล้านเหรียญเนี่ยที่ไอ,ไอซิสได้ไปเนี่ยก็ทําให้ไอซิสมีกลาลังวังชาที่จะอ,อ่ออแข็งแรงขึ้นแลคะคราวนี้เขาก็จะมุ่งโจมตีไปที่ตัวผลประโยชน์ของไอซิสที่เกิดจากในซีเรียเนี่ยน,ะ,ะ,นะตอนนี้ถ้ามาดูว่าในในที่อื่นอื่นมันก็ไปกลับปเป็นเรื่องที่ผมได้ได้กลับเรียนไว้ในที่นี้คืว่าเราต้องดูว่าแต่ละคนแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนเนี่ยเขามีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมายในในความร,รู้สึกทางจิดของเขาอย่างไงหรือเพื่อแค่ผลประโยชน์เฉพาะหน้าหรือเพื่อการเก็บค่าคุ้มครองนะครับครับครับคือเรื่องคือเรื่องไอเอนะครับเออเรื่องเรื่องที่ชาวชิลีเออเรื่องที่ทางรัสเซียได้มีคําเตือนอ่ากลุ่ม ซีเรียเข้ามาเดินทางเอ่อเดินทางเข้ามา <Yeah. S 1> ในประเทศไทยนะครับทางท่านรองนายกเตียนะครับท่ทานอ่ะอดีตท่านศักดิ์ปฏิมาประกรณ์เนี่ยนะครับท่านก็บู้ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเพียงข่าวสารไม่ใช่ข่าวกรองนะครับในขณะที่รั้วทนรองนายีประจำสำนักนายกเตียนะครับคือคุณสุภาพันุ์ตันยุวัฒนะนะครับท่านก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ก็เป็นการเลอกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันนะครับแต่ผมว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่ของไทยนะครับก็ให้ความมั่นใจ นะครับคุณประเด็นว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในฝรั่งเศสหรือในต่างประเทศนะครับคงจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับคุณประเด็นครับนะครับก็เราจริงผมไม่เห็นมีความจําเป็นอะไรที่ต <Steel> <tr ider> ้องไปรับรองมันจะไม่เกิดมันจะเกิดครนะเมื่อมันเมื่อเขาเตือนมามันก็เป็นคาเตือนคนเราเนี่ยคนไทยเนี่ยนะคนไทยทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่เด็กอนุบาลนะครับเราก็ได้ยินมาว่าเขารับเสียนเตือนมาก็บอกรับเสียนเตือนล้วก็ไปวิเคราะห์เขาเองเรื่องเราเป็นยังไงไม่ต้องมานั่งประโหยงกันว่าโอ้โหนี่มันเด็กเด็กอนุบาลหรือเราเป็นผู้ที่ไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรกันเองเลยต้องปกป้องคุ้มครองกันทุกอย่างใช่ใช่ให้คนเราเนี่ยให้คนไทยได้รับรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามที่ความเป็นจริง ไปต่อไปคัดออกไปต้อไปเติมเข้านะฮะเพราะว่าไปตามเป็นจริงตามพื้นฐานวันนี้โลกเนี่ยมันแคบเหลือเกินครับวันนี้หนึ่งวินาทีเนี่ยคุณไปได้เกือบรอบโลกแล้วครับโดยโดยโดยข้อมูลข่าวสารควันเนี้ยทุกอย่างมันเดินทางด้วยความเร็วของแสงแล้วนะฮะมันเร็วมากเพราะนั้นไม่ต้องนะถ้ารู้หลักผู้ใหญ่พวกเนี้นะไม่ต้องมา พอประสบปัญหมคนไทยเรากลัวเกินว่าจะเขาไม่เข้าใจเรื่องนั้นจะไม่เข้าใจเรื่องข่ายความจริงกับเขาครับแล้วมันก็จบครับนะเขาก็จะไปคิดเองวิเคราะห์เองเขาจะไปพูดคุยกันเองเขาจะําข่ายอย่างที่เรากำลังพูดอยู่วันนี้ครับมันก็จะมีความวิพากษ์วิจารณ์ให้ข้อมูลอไปให้แนวคิดทฤษีคิดต่างๆหลากหลายออกไปครับนะคนที่ได้ประโยชน์ก็คือตัวผู้ปกครองเองผู้รัฐบาลเองได้ได้ฟังเสียงกระทบครับนะก็เหมือนกับเราโยนก้อน เราไปยืนอยู่หน้าเหวๆหนึ่งเราไม่รู้มันลึกแค่ไหนมันใหญ่แค่ไหนข้างล่างเป็นยังไงแล้วก็ต้องหาหินมาก้อนหนึ่งก็ยโยนลงไปนะถ้าได้ยินเสียงมันก็จะรู้ว่าตื้นแค่ไหนคเสียงออกมาเป็นลักษณะเสียงแบบไหนก็จะบอกว่ามันกว้างหรืออใหญ่แค่ไหนหรือว่ามันหายวุบไปเลยไม่ได้ยินเสียงก็แปลว่ามันลึกเกินกว่าที่เราจะได้ยินครับเครื่องแบบนี้เอาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการปกครองในการดูแลบริหารประเทศนะครับ อย่าไปใช้วิธีการว่า,ห,ห,าห,ห้ามไปนู่นห้ามไปนี่เหมือนเราดูเด็กรูปวาหรือว่าเป็นโรงเรียนเด็กเด็กอ่อนเนี่ยนะเนการตุนเตรียมตัวเตรียมไปไม่ใช่นี <c oughs> ม่มันประเทศที่มีผู้ใหญ่มาหาจํานวนมหาศาลนะะ <c oughs> แล้วผู้ใหญ่ก็จะไปสั่งก็จะบอกเด็กๆเขาไปเองครูก็กจะบอกไปที่นักเรียนพ่อแม่ก็จะบอกไปที่ลูกหลานนะฮะเขาก็จะตักเตือนกันเองเพื่อนฝูงก็จะไล่กันเองก็จะ เขาก็จะส่งแากให้การส่งไลน์ให้กันเองแล้วคุยกันเรื่องราวสารัตต่างๆมันไม่มีอันตรายหรอกความรู้เนี่ยมันไม่ใช่อันตรายนะความรู้เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นนะฮะว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดแต่วันนี้เรามีความรู้สึกว่ามูห่วงใยประชาชนหรือเกิดประชาชนเนี่ยไม่มีสมองกันเลยอย่างนี้มันก็หลอกะครับเพราะฉะนั้นก็บอกเข้าไปว่ารับเสียเขาเตือนมานะครนะฮะแล้วเราก็ป้องกันอยู่แล้ว แล้วเราก็มีความคิดว่ามันก็มีรูปแบบที่จะออกไปหลายๆรูปแบบให้ไปช่วยวิเคราะห์และจริงๆเนี่ยก็ต้องขอร้องให้คนไทยเนี่ยคนในเมืองไทยและไทยก็ตามที่อยู่ไหนประเทศมีหูมีตาในการคอยสังเกตสังกานะมีกล้องก็ถ่ายรูปส่งเข้าไปมีมีศูนย์กลางของเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นนะรัฐบาลวันนี้ต้องมีส่วนที่สร้างเป็นหน่วยงานขึ้นมาว่าใครก็อยากสงสัยอะไรมีรายอะไร ก็ให้ส่งเข้าไปครับเป็นสำนักงานข่าวที่ได้จากคนทั่วไปส่งเข้ามานะฮะแล้วก็เอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์เขาอย่างผมเนี่ยอาจจะเห็นเป็นเดินๆอยู่เห็นมีแขกคนหนึ่งหน้าตามันไม่ไม่ใช่เรื่องราวผมก็อาจจะถ่ายรูปหรืว่าผมอาจจะส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์หนึ่ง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 แปดตัวไปเจ็ดตัวแล้วก็ตามแสเนี่ยนะครับแล้วก็ส่งเป็นไลน์เข้าไปพวกมึงเข้าไปวิเคราะห์ดีนะว่า ไอสิ่งนี้มันเกิดขึ้นนี่เป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะเบอร์ต้นทางก็มีคุณก็ใช้ให้มันเป็นเรื่งเป็นรลาวหนผมว่าครับช่วยๆกันไปมันก็อยู่ได้แล้วครับคือไม่ไปห่วงไม่ต้องไปห่วงว่าเขาจะคิดไม่เป็นนะอย่างกรณีนี้นไอ้กรณีเนี่ยก็เพราะห่วงนะแล้วก็ชอบอธิบายเกินกว่าความเป็นจริงอย่างผมเนี่ยนะเมื่อไม่นานเนี่ยเพื่อนผมผมคนหนึ่ง พึ่งไม่น่าจะเป็นไข้เลือดออกก็เป็นไข้เลือดออกอครับผมก็ถามว่าเป็นมาจากไหนนะเป็นมาจากไหนเอที่ไหนกขบอกราชบุรีเขาบอกว่าเป็นที่ราชบุรีผมก็ผมก็มาเขียนเตือนในข้อร่ำผมเนี่ยนะผมก็เขียนเตือนว่าเอขนาเนี้ยมีไข้เลือดออกนะก็รอดพอรังกันหน่อยผมผมเขียนเตือนไปในหน้าสีต้นสีขาวสดคเออ ก็เพอผมเขียนเตือนปในข่าวตรจปรากฏว่ากระทรวงมหาดไทยครับ,รรรบออกมาบอกอย่าปืนนะนก <c oughs> ไม่มีหรอกรนะแล้ววันนี้เป็นไงครับท,ที่ป่วยอยู่เป็นข่าวดังวุ่นวายทั้งหมดนี่มันก็คือมันก็คือไข้เลือดออกใ<ช>นะก็ <c oughs> ะเนี่ยก็เราพยายามจะปกปิดเรื่องราวพยายามปกปืนพยายามที่จะไม่ให้มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมันเป็นได้ยาศาร์โลกนี่มันเป็นโลกของข่าวสารโลกของเรื่องราว นะฮะมันเป็นโลคของเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นแปลกแต่ไปเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวก็ลับมาใหม่นะฮะมันมันหนีไม่พ้นหรอกครับเรื่องพวกนี้นะครับคือคือทั้งสองเรื่องคล้ายๆกันเลยนะครับคนแปลกทั้งเรื่องเกี่ยวกับไอคาเตือนเรื่องไอเอสกับเรื่องอโรคไข้เลือดออกนะครับคือก็คือประเด็นก็คือทางรัฐอาจจะกลัวว่าประชาชนจะตื่นตระหนกนะครับแล้วก็เกรงว่าจะเกิด กระแสรุนแรงไปนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็อาจจะมุมอาจจะเป็นมุมมองของรัฐบาลหรือของรัฐนะครับในการที่จะไม่ต้องการให้ให้ใหข่าวนี้มันแพร่กระจายไปจนกระทั่งก็ผมผม,มบอกนะครับว่าอย่าไปคิดว่าไปอาชนเนี่ยมันเป็นเป็นเด็กอนรุบาลห,หรือเป็นเด็กอ่อนนะฮะที่จะไม่รับรู้เรื่องราวกันกองเองไม่ได้นะฮะมันไม่ใช่ะให้เขารู้อย่างที่มันควรจะรู้ ให้เขาระวังอย่างที่ควรต้องระวังให้รู้ความจริงให้มากที่สุดนะฮะไม่ต้องไปปกปิดเขานะฮะแล้วก็อย่าไปเติมเนื้อหาเข้าไปเพื่อให้เขาเกิดความมิตกฉุกนหรอหรือว่าไม่เตือนก็นเลยเพื่อให้เกิดความประหมาาบาดลังขึ้นมาครับนะวันนี้โลกมันแคบนะฮะรับ้วอยให้เขารู้อย่างที่ควรต้องรู้นี่นครับว่าอะไรเกิดขึาา้นรัฐบาลกำลังทาอะไรเป็นชนมีหน้าที่ควรทําตัวอย่างไงนะ ใคร้ารู้แล้วก็ไปไปด้วยกันเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันก็เหมือนคนนั่งมอเตอร์ไซค์ฮะถ้ามานั่งไปสามคนสี่คนเวลาเลี้ยวมันก็ต้องเลี้ยวทางเดียวกันหมดครับมันก็ต้องให้ความรู้สึกคนานี่งลังจะเลี้ยวแล้วนะแล้วกนหนึ่าลังจะเบรกนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเราไปเตือนเขาให้มันไปในทิศทางเดียวกันมันก็ไปคนละทิศคนละทางกันหมดนะคมันก็ลาบากมันก็ทําให้รถรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันมันวนไปไม่ได้มันคว่ำหรือมันวิ่งไม่ราบรื่นนะครับครับ ครับคุณปเดชครับไอจากปัญหาเรื่อง i อเอแลนะครับมาเรายังมีเวลาประมาณสักห้านาทีนะครับจะระจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโครงการรถไฟไทยกีนนะครับคุณประเดชครับคือเมื่อเมื่อวันที่สที่ผ่านมานะครับทางคณะกรรมการรถไฟไทยกีนนะครับก็มีกำหนดการที่จะประชุมเพื่อพิจารณากรอบความตกลงนะครับ แต่ก็ปรากฏว่าต้องเลื่อนออกไปนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทางจีนได้เปลี่ยนคู่สัญญาในการที่จะซื้อยางพาลาจากจากไทยนะครับ<ป>ในขณะเดียวกันจีนก็จะซื้อเฉพาะยางยางใหม่เท่านั้นนะครับให้ซื้อยางเก่านะครับก็เลยทําให้ท่นานรองนายกลำรีสมคิด จะถูดีเพีรทักกันนะครับสั่งเลื่อนการประชุมออกไปนะครับ,รบแล้วก็เมื่อวานเนี่ยนะครับท่านนายกมติท่านก็นยืนยันว่าโครงการเนี่ยไม่ล้มแน่นอนนะครับทีนี้อยากเรียนถามพุทธเดสนะครับไอ,อโครงการเนี่ยนะครับก็คือเป็นโครงการลถไฟความเร็วปานกลางนะครับ คิดว่าม,มันการที่มีปัญหาอย่างนี้นะครับซึ่งทางจีนก็ได้ตั้งตั้งเงื่อนไขไว้ค่อนข้างให่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีการต่อรองอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่จะให้จีนซื้อพืชผลการเกษตรแม้กระทั่งเรื่องดอกเบี้ยก็ตามนะครับซึ่งมีข่าวว่าทางจีนเองก็เสนออัตราดอกเบี้ยมา2.5นะครับแต่ไทยต้องการดอกเบี้ย2%เซนะครับ คือธุรกิจระหว่างชาติเนี่ยครับมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะ,ะแลวในแต่ละชาติเนี่ยก็มีกฎหมายป้องกันผลประโยชน์ของแต่ของแต่ละชาติไม่ให้ใครการเนี่ยหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอาไปทําปุยปุยยางกันตามอาเภอใจคะนะจีนเองเนี่ยเมื่อเขาต้องการจะเข้ามาช่วยบริกาสร้างรถไฟให้กับเราเนี่ยเขราว่าต้องมีผลประโยชน์กลับไปให้จีนมากกว่าที่ไทยได้ครับ นะเพราะที่ไม่ใช่การเป็นการให้เปล่าถ้าตัดให้เปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่เมื่อมันเป็นการร่วมกันจอยเวนเจอร์เนี่ยนะฮะมันก็ต้องมานั่งดูว่าประโยชน์ของแต่ฝ่ายเนี่ยจะต้องใกล้เคียงกันที่สุดระวงังถ้าทําให้ได้เป็นห้าสิบต่อห้าสิบก็คือเลิกผสมสีเลยแต่ถ้าเป็นสีเก้าห้าสิบเอ็ดก็ถือว่าเป็นไปได้แต่ถ้ามันกลายเป็นสามสิบเจ็ดสิบก็เป็นเรื่องชัชวรไลน์นะ แล้วก็ในจีนเองเขาก็มีกฎหมายปราบปรามคอรัปชันเขาในไทยเราก็มีกฎหมายปราบปรามคอรัปชันของเราครับถ้าการที่มาติดต่อนี้ก็ต้องระวังตัวเองในเรื่องของการที่จะทาผิดกฎหมายหรือเปล่าถ้าเื่อเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่สมประกอบมันทําให้มองเห็นว่ามีการเอื้อให้มากเหลื่อนไปเขาอาจจะต้องรับโทษในฐานะเป็นคนที่ทําให้ประเทศเขาเสียประโยชน์ครับเนื้อการอาจจะมองได้ว่ามีผลประโยชน์งอกอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวขึ้นมา ก็ต้องระมัดระวังก nah ันอยู่นะฮะแต่ผมไม่ไ like. ม okay, right ่ได right ้วิจันะครับเพราะวันนี้ที่ลาวเนี่ยจีนเนี่ยเขาเข้ามาถึงเมืองลาวเนี่ยมากมายมหาศาลหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการสร้างเมืองใหม่ครับเป็นการสร้างสนามกอล์ฟหรือคาสิโนนะเข้ามาสร้างโรงแรมตึกรับฟ้าในในลาวนะแล้วก็หลั่งไหลเข้ามาเพราะฉะนั้นรถไฟเขาพิ่งเต็นกันไปแล้วนะลาวกับจีนเนี่ยก็เรือรถไฟเนี่ยกาทำกันไปแล้ว พูดรียนง่ายวันนี้รถไฟจีนมาถึงลาวแน่นอนนะฮะแล้วก็สัญญาแล้วมาแน่ๆนเพราะการที่เราต่อจากน้องคายเนี่ยหรือมุกดาหารเนี่ยเข้าไปเชื่อมกับรถไฟสายเนี่ยมันใช้เวลาไม่กี่เรียกว่าเออสั้นๆนะไม่ใช่จากเราไปถึงคุณวมิงไปถึงตึกสองันาเนาะแค่ไปลาวเราก็ชนกับรถไฟจีนแล้วครับเพราะนั้นเรื่องลาวต่างๆนี่มันไม่ได้มันมันไม่ได้มากงมายอย่างที่คิดนะะเพราะว่า ทางลาวเขาปกลรองกับจีนเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเยอะแยะหมดแล้วเราก็รออาจจะเชื่อมกันยังไงเท่านั้นเองนะฮะเรื่องมันก็ไม่ได้ลำบากลำบนเพราะว่าแค่เราไม่ให้ความจริงกับประชาชนทั้งหมดนั่นแหละปัญหาครับในวันนี้ไม่จําเป็นเราคัดที่จะต้องสร้างรถไฟไปถึงนู่นก็รถเมื่อจาับมืิจีนมาถึงทางลาวได้แล้วก็เชื่อมจากลาวเข้าไทยกระจกนะฮะไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องไปเออไปเรียกอะไรเลยส่วนการซื้อเข้าซื้อของ ถ้าคุณเนี่ยเอาเงินของพลเมืองประชาชนชาวจีนมาซื้อ,อยางพาราเก่าเก็บคุณภาพต่ำเขาจะาไปทำอะไรฮะรเขาจะไปทำอะไรขายให้คนได้นอกจากเอาไปทิ้งหรือไปทำขยะแต่ถ้าเราขายยางเหล่านี้ในราคาของอยางใหม่เขาก็ไม่สามารถจะหาประโยชน์าจากยางเหล่านี้ได้เขาก็ไม่ซื้อนะเพราะเราไม่ได้เป็นงานขอเปล่าๆนะอย่างสมัยหนึ่งออตอนที่น้ำมันแพงๆจริงเขาบอกเขาจะช่วยไทย เขาก็ขายราคาที่เขาขายราคาฝูกมาให้เลยเป็นการขายแบบช่วยนะหรือแลกกับปืนพันธัญอาหารนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งฮะคือว่าถ้าเราโม่แต่ตั้งเรียกว่าถ้าเป็นโมคือตั้งกาดเข้าไปหากันอย่างนี้มันก็ไม่มีอะไรจบครับมันก็มันก็มันก็เต็นไปเต็นกันมาไม่ได้จับไม้จับมือกันหรอกครับครับคุณแพียครับเอ่อ เวลาหมดลงแล้วนะครับคุณเป็นนครับครับขอขอบคุณครับขอบท่าครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายการเศรษศกิจข่าววันนี้ไปจาวันเสาร์นี้ก็เวลาก็หมดลงแล้วนะครับรายการจะมาพบกับท่านผู้ฟังในวันพรุ่งนี้นะครับก่อนจากการพมขอขอบคุณบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะครับที่ให้การสนับสนุนรายการครับขอบคุณครับเราอยากขออะไรให้กับประเทศไทยขอให้ประเทศมั่งคั่ง ขอให้เราพัฒนาไม่น้อยหน้าประเทศอื่นขอให้คนมีคุณภาพขอให้เราอยู่ดีมีสุขสิ่งที่ขอเป็นจริงได้เธอเริ่มต้นด้วยการลงมือทา